insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อดีตรองนายกร่ายยาวเหตุสภาล่ม เหตุสูตรหาร ห้าร้อย ฝ่ายรัฐบาลกลับเสีย ฝ่ายค้านได้มาก แนะจับตาดูประยุทธ์และพวกแก้เกมรักษาความได้เปรียบ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จาตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี และสมาชิกพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นจากเหตุสภาล่มเมื่อช่วงเช้า หลังสมาชิกสองสภา แสดงตัวไม่ครบองค์ประชุม จนทำให้เกิดสภาล่ม และเป็นผลทำให้การผลักดันสูตรปาร์ตี้ลิสต์ ห้าร้อย เป็นอันตกไป และแทนที่ด้วยสูตรสสหาร หนึ่งร้อย ว่าสภาล่มวันนี้ ความเป็นมาและความเป็นไป หนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ได้กำหนดให้ใช้ระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสม โดยเหตุผลว่าทุกคะแนนต้องไม่ตกน้ำ ระบบนี้มีบัตรเลือกตั้งใบเดียว คิดจำนวนสสพึงมีของแต่ละพรรคก่อน พรรคไหนได้สสเขตมาเท่าไหร่ ให้เอาไปหักออกจากสสพึงมีของพรรคนั้น ได้จำนวนสสบัญชีรายชื่อ สอง ระบบนี้ได้ผลตามที่ผู้ออกแบบต้องการ คือทำให้พรรคการเมืองที่ได้สสเขตมากที่สุด คือพรรคเพื่อไทยไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียวนอกจากนั้นกกต.ยังใช้วิธีพิสดารทำให้พรรคการเมืองจำนวนมากที่ได้เสียงเพียงไม่กี่หมื่นคะแนน ได้สสไปพรรคละคน ซึ่งส่วนใหญ่ต่อมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สาม เมื่อเวลาผ่านไป พรรคพลังประชารัฐเห็นว่าตนเองมีโอกาสจะเป็นพรรคใหญ่ที่สุดในการเลือกตั้งครั้งหน้า หากยังใช้ระบบบัตรใบเดียว ตนเองจะตกอยู่ในสภาพเดียวกับพรรคเพื่อไทยเจอมา จึงวางแผนแก้รัฐธรรมนูญเพื่อกลับไปใช้ระบบเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ พร้อมกับเพิ่มจำนวนเขต ลดจำนวนสสบัญชีรายชื่อลงด้วยด้วยความเชื่อว่าจะทำให้พรรคพลังประชารัฐได้เปรียบพรรคอื่น ทั้งหมดรวมทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล สี่ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขระบบเลือกตั้งผ่านรัฐสภามีผลบังคับใช้ ทำให้ครม.ต้องเสนอร่างแก้ไขพรบ.ต่อรัฐสภา และรัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ห้า รัฐสภารับร่างแก้ไขพรบ.การเลือกตั้งที่ครม.ตามข้อเสนอของกกต.เสนอต่อรัฐสภา ซึ่งมีสาระสำคัญคือใช้ระบบบัตรสองใบ ไม่มีการคิดสสพึงมี จำนวนสสเขต คิดจากเขต ส่วนสสบัญชีรายชื่อ คิดจากบัตรพรรคแยกกันอย่างชัดเจน เหมือนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ปัจจุบันเรียกว่าหารหนึ่งร้อย หก คณะกรรมการพิจารณาร่างพรป.พิจารณาแล้วเสร็จเสนอต่อรัฐสภาโดยคงสาระสำคัญไว้ตามที่ร่างครม.และกกต.เสนอสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่เพิ่งแก้ไขไปก่อนแล้ว เจ็ด วิปพรรคร่วมรัฐบาลลงมติสนับสนุนร่างพรป.ของคณะกรรมาธิการ แปด ช่วงที่มีการลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระแรกเป็นต้นมาเกิดความขัดแย้งในพลังประชารัฐถึงขั้นจำยอมสมคบกันให้ขับสสออกจากพรรคประกอบกับคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐตกต่ำลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องจึงเกิดความคิดที่จะแก้ไขระบบเลือกตั้งอีกครั้งเพื่อลดความได้เปรียบของพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย เก้า ก่อนการลงมติในวาระที่สองในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเพียงวันเดียวมีคำสั่งจากผู้นำรัฐบาลให้สวและสสพรรคร่วมรัฐบาลเห็นชอบตามผู้สงวนคำแปรยติเพียงคนเดียวที่เสนอให้คิดจำนวนสสพึงมีโดยคำนวณจากบัตรพรรคแล้วหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคด้วยการเอาจำนวนสสเขตไปหักออกจากสสพึงมีของแต่ละพรรคที่เรียกกันว่าหารห้าร้อยซึ่งเป็นระบบการเลือกตั้งที่ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่ได้แก้ไขไปแล้วอย่างชัดเจน สิบ คณะกรรมาธิการต้องไปแก้ไขมาตราอื่นๆในร่างพรป.ให้สอดคล้องกับมาตราที่เห็นชอบให้แก้ไขไปแล้ว เมื่อแก้ไขเสร็จก็นำกลับมาเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภา สิบเอ็ด ระหว่างรอคณะกรรมาธิการเสนอกลับเข้ามาใหม่ มีการไปคำนวณตัวเลขกันอีก พบว่าหารห้าร้อยนี้พรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลกลับจะเสียเปรียบ ถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลย แต่พรรคฝ่ายค้านอื่นๆอาจจะกลายเป็นได้เปรียบขึ้นมา พรรคร่วมรัฐบาลจึงกลับลำอีกครั้ง และแผนการทำให้สภาล่มจึงเกิดขึ้นและถูกนำมาใช้ ประกอบกับเสียงส่วนใหญ่ของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เห็นว่าไม่ควรปล่อยให้ร่างแบบหารห้าร้อยที่ขัดรัฐธรรมนูญนี้ผ่านสภา สภาจึงล่มและทำให้ร่างพรปนี้ตกไปในที่สุด เนื่องจากพ้นกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด สิบสอง เมื่อร่างที่พิจารณากันอยู่ตกไป รัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้ร่างที่เสนอเข้าสภาตั้งแต่ต้นเป็นกฎหมาย ก็คือร่างที่ครม.เสนอต่อรัฐสภา คือระบบหารหนึ่งร้อย สิบสาม ที่จะต้องติดตามต่อไป คือจะมีใครยื่นเรื่องเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าร่างพรปที่ใช้ระบบหารหนึ่งร้อยนี้ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากมีการยื่นให้พิจารณาศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าอย่างไร นอกจากนั้นก็ยังมีความที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกรอบให้กลับมาใช้จัดสรรปันส่วนผสมหรือบัตรใบเดียวเพียงแต่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งนี้มีข้อจำกัดอยู่ที่เวลาอาจไม่พอและการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีเสียงฝ่ายค้านมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสสฝ่ายค้านที่มีอยู่สนับสนุนด้วยจะเห็นได้ว่าเรื่องระบบเลือกตั้งที่สับสนวุ่นวายกันอยู่นี้มีปฐมเหตุมาจากการออกแบบระบบเพื่อให้พลเอกประยุทธ์และพวกได้เป็นรัฐบาลและต่อมาก็เป็นความพยายามที่จะรักษาความได้เปรียบไว้เพื่อให้พลเอกประยุทธ์กับพวกอยู่ในอำนาจต่อไปให้นานที่สุดทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะทำให้ประเทศมีระบบการเลือกตั้งที่ดีเป็นประชาธิปไตยและไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยว่าการเลือกตั้งจะสะท้อนเจตจำนงความต้องการของประชาชนผู้ออกเสียงลงคะแนนหรือไม่การดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของพลเอกประยุทธ์กับพวกทำได้ถึงขั้นออกกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนแต่ที่ถูกระงับยับยั้งไว้เพราะระบบที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ก็ยังไม่ตอบโจทย์การสืบทอดอำนาจ พลเอกประยุทธ์กับพวกจะแก้เกมนี้อย่างไรจึงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ